ไปนะ ดูเหมียวเหมียวมันตาม เหมียวเหมียวชอบตามจังเลย
ครับ
โอ้นี่ข้าวผัด มัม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  ใครจะหม่ำข้าวกับวาคินปรบมือครับ
เก่งจังเล ยเก่งจังเลยโอ้โหเก่งจังเลย อ่ะข้าวผัดสิข้าวผัดเมกันข้าวผัดเมกันโอ้โห
มัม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  มัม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 
เปื้อนนะ
วันนี้วาคินเปลี่ยนที่กินข้าวนะครับ
เปื้อนเปื้อน
กินข้าวครับเปลี่ยนที่กินข้าวครับ
ไม่มีที่นั่งเลย
มากับยายนะครับ พายายมาดูน้ำท่วม
เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นของเล่นนะลูกเนาะ
เตรียมข้าวมาจากบ้านนะครับ อันนี้อะไรบ้าง
ไก่
ไก่บดบ่
อะไรนะไก่ตุ๋นผักสี่สีค่ะลูกนะ
แสดงว่าฝีมือแม่อร่อยนะเนี่ย
มันบ่ได้กินนมอยู่ โอ้มันบ่ได้กินนมแต่
ดูคนดื้อ เอามา
มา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 
ห่วงเล่นนะครับ เอามาพ่อป้อน
พ่อจะว่าเขาตาลูกเด้อ
มาพ่อป้อน พ่อป้อนหน่อยพ่อป้อนหน่อย มาพ่อป้อนนะอ้ำ
มากินมา มาก่อนจะพาลงไปเล่น
อ้ำ
เออกินที่ไหน
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปหม่ำข้าวก่อนเดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยว ไป
มาดูพี่เขาเล่น ไปห้องนี้ ไปดูน้ำเลยค่ะไปดูน้ำ
ดูน้ำไป ว้าวห้องนี้ก็สวย ติดน้ำเลยครับ
ให้เขานั่งตรงนี้พ่อให้เขานั่งตรงนี้นั่งกับป้อนเขา
อ่ะนี่ไงติดน้ำเลยครับนี่ไง
มาเลยมาเลยอุ้ยถ้าหน้าต่างมันเปิดก็นี่
ตรงนี้น้ำท่วม
มานั่งลงลูกนั่งลง มานั่งลงอ่ะมาหม่ำหม่ำหม่ำเออหม่ำข้าว มัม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  เอออย่างนี้สี่คนเก่ง อ้าวหม่ำหม่ำเออหม่ำหม่ำ
<laughs>
กินอยู่เด้
ไปไหนลูก โอ้นี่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 ไปเล่นอันนี้ไป
ไปเล่นสไลเดอร์ไป นะลูกอ่ะหม่ำก่อน ทำนี้ก่อนทำนี้ก่อน
มาใครจะมาเล่นอันนี้กับพ่อไหม
ยาย กินด้วยดิมาสวย มาเป็นอย่างยายเดี๋ยวกินยาย
มีเหมียวเหมียวด้วย เหมียวเหมียว
เหมียวเหมียวอย่ากัดน้องนะ บอกพี่เหมียวเหมียวอย่ากัดน้องนะ อ่ะหม่ำก่อน เอาหม่ำก่อนลูกหม่ำก่อน หม่ำก่อน เอาหม่ำ
เด้อครับ
เอาเช็ดปากหน่อยสิลูก
หนึ่งสองสาม อีกไหม
อ่ะขึ้นไปให้พ่อพาสไลเดอร์ก่อนลูก
ตรงนี้วนๆเลยอ่ะนั่งลงลูก
ไม่เอานะพ่อต้องจับนะ
<laughs> ดูหน้า เอาอีกไหม อีกไหม เอ้ยเหมียวเหมียว ดูเหมียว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 ก็มา เหมียวเหมียวก็มา เหมียวเหมียวก็มา ดูดูดูมาดูตรงนี้ แม่มาดูตรงนี้ มีรังนกด้วย เห็นไหม รังนกด้วย ทำไมเหมียวเหมียวชอบมาตามวาคิน เหมียวเหมียวชอบมา ได้ของเล่นไหมลูก เอาเหมียวเหมียวไหมเอาเหมียวไปเลี้ยงไหม ดูเหมียวเหมียวมันตาม เหมียวเหมียวชอบตามจังเลย เหมียวเหมียวชอบตามจังเลย